สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมจนถึง 20 มกราคมค่ะ และถ้าท่านใดนะคะ ต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ ประจำสัปดาห์ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 7 จนถึงวันที่ 14 ธันวาคมให้แล้วนะคะ 5ใบข้างบนคือไพ่ประจำสัปดาห์นี้ ส่วนไพ่5ใบข้างล่างก็คือไพ่ Clarify ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่2ใบนี้คือไพ่ประจำตัวของชาวมังกรนะคะ เหมือนตอนนี้เนี่ยชาวมังกรรู้สึกว่าคุณยังเด็กอยู่นะคะ คุณยัง รู้สึกว่ายังอยากเล่นสนุกอยู่เลย ยังรักสนุก แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักที่มั่นคงกับใครนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ย ยิ่งเป็นเรื่องการแต่งงานเนี่ยยิ่งไม่คิดเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ทีนี้ สิ่งที่คุณเนี่ย รู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้เนี่ยเหมือนคุณกำลังบล็อกเขา ไม่เขาบล็อกคุณก็คุณบล็อกเขานะคะ แล้วนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ย หัวร้อนนะคะ โมโหมากเลยนะคะ ตอนนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ เรามาดู Main Energy กันก่อนนะคะ Main Energy เนี่ยมันเป็นไพ่10ดาบนะคะ แล้วก็พอ Clarify ออกมาเนี่ย ปรากฏว่าเป็น King of Pentacles เนาะ ก็คือว่าเป็น King ถือเหรียญ คุณน่ะอาจจะเป็นเรื่องที่มันเกิดมาเนิ่นนานแล้วนะคะ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็คือคุณได้รับรู้แล้วแหละนะคะ ว่า มันเป็นเหมือนแผลในใจคุณน่ะว่าคุณถูกหักหลัง โดยที่คู่รักของคุณเนี่ยกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเขานะคะ ทีนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย เหมือนคุณยังลืมอดีตไม่ได้นะคะ แผลที่คุณโดนปักไว้อะค่ะ นะคะ คุณยังเจ็บอยู่นะคะ ยังไปไหนไม่ได้ แล้วก็ยังไม่สามารถลืมคู่รักคุณได้ด้วยนะคะ ลืม แฟนเก่าของคู่รักของคุณก็ไม่ได้ด้วยนะคะ จะใช้คำว่าคู่รักก็ไม่เชิง เป็นคนที่คุณรักซะมากกว่าเนาะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า เพราะว่าคุณน่ะ รู้สึกว่าคุณยังถูกหักหลังอยู่ คือคุณไม่สามารถที่จะลืมอดีตได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะรู้แล้วว่าคู่รักของคุณน่ะ เขาเป็นโสดนะ แล้วเขาก็เหงาด้วย แล้วเขาก็ยังคงรอคอยคุณอยู่นะคะ แต่คุณน่ะคือ เย็นชาหนักมากนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยสับสนอยู่นะคะ สับสนในชีวิตอยู่ มันคงจะเป็นอาการของการที่ไม่รู้ว่าอะไรคือเรื่องจริง อะไรคือเรื่องโกหกกันแน่เนาะในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคุณเคยถูกหักหลังมารอบหนึ่ง ซึ่งการถูกหักหลังนั้นน่ะ มันเป็นแผลที่ทำให้คุณไม่กล้าเชื่อใจใครอีกแล้ว พอคุณมารู้ว่าตอนนี้คู่รักของคุณเนี่ยเป็นโสดอยู่ แล้วยังรอคอยคุณอยู่ คุณก็ยิ่ง ไปกันใหญ่เลยนะคะ สับสนหนักมาก แล้วก็เย็นชาใส่คนรักของคุณหนักมากเลยนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่า ตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็คู่รักนะคะ กับคนรักของคุณเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอ Universe นะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ เหมือนว่าคุณยังหลอกตัวเองอยู่เลยนะคะ แม่หมอให้อันนี้เป็นของคู่รักของคุณอยู่ดีกว่านะคะ เป็นของคู่รักของคุณ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นของคุณนะคะ คือตอนนี้ดูเหมือนว่าคู่รักของคุณจะเครียดมากนะ แล้วก็ เขา คนนั้นหรือเธอคนนั้นของคุณเนี่ยอาจจะ นอนไม่หลับหรือเป็นโรคซึมเศร้ากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วเขาเองก็ยังคงรอคอยคุณอยู่นะคะ ส่วนคุณน่ะจริงๆแล้ว คือคุณน่ะก็ รู้ตัวนะว่ารักเขามากอะนะคะ แล้วก็เหมือนพร้อมที่จะอยู่ดูแลเขาไปตลอดชีวิต แต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นเด็กคุณ ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องแต่งงาน แล้วก็มันยังมีเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่คุณคิดที่ไรอ่ะ คุณก็ยังเจ็บปวดอยู่ทุกที อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณเคยถูกหักหลังจากการที่คู่รักของคุณเนี่ยไปคืนดีกับแฟนเก่าเขา ไม่ว่าจะใช่เรื่องจริงหรือเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาก็ตามเนี่ย มันทำให้คุณยังเจ็บอยู่แล้วก็ยังลืมไม่ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณทั้งสองคนเนี่ยมีความรู้สึกเดียวกันก็คือ เหมือนคุณไม่มีหวังนะคะในความสัมพันธ์นี้เลยอะนะคะ ทีนี้แม่หมอเนี่ยเตรียมไพ่สำรับหนึ่งไว้ให้นะ มาดูกันว่าจักรวาลจะให้คำแนะนำกับคุณอย่างไรนะคะ ขอจักรวาลนะคะให้คำแนะนำนะคะกับชาวมังกรและคู่รัก ในรอบสัปดาห์นี้1ใบค่ะ เขาบอกว่า you will not let fear stop you this time นะคะ เขาบอกว่าอย่าให้ความกลัวหยุดคุณณตอนนี้นะคะ ก็คือถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะรู้สึกสับสนหรือว่าจะรู้สึกว่าไม่มีหวังใดๆก็ตามเนี่ย แต่อย่าให้ความกลัวนะคะ ไม่ว่าจะกลัวว่าเขาจะกลับไปคุยกับแฟนเก่าอีกหรืออะไรก็ตามเนี่ย มาหยุดคุณตอนนี้นะคะ หรือว่ากลัวการผูกมัดก็ตามเนี่ย เขาบอกแบบนั้นว่า มันถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณเนี่ย จะต้อง ออกเดินทางนะคะ ด้วยความ กล้าหาญนะคะ อย่าปล่อยให้ความกลัวเนี่ย มันเอาชนะคุณได้ หรือว่าหยุดคุณได้นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องบินไปแล้วค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเดินทางแล้วค่ะ โอเคนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็น ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคำทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ